วัดมณีไพรสนทำพิธีเททองหล่อเจ้าพ่อพะวอองค์ประถมฤกษ์หนึ่งร้อยเก้าองค์ค่ะ คณะศรัทธาวัดมณีไพรสนร่วมกันทำพิธีเททองหล่อเจ้าพ่อพะวอองค์ปฐมฤกษ์หนึ่งร้อยเก้าองค์ ที่ลานวัดมณีไพรสนเขตเทศบาลนครแม่สอดโดยมีหมายกำหนดการประกอบไปด้วยช่วงเช้าประกอบพิธีบวงสรวงทางศาสนาพราหมณ์โดยพราหมณ์กิตติพงษ์เทพนิกรพร้อมประธานพิธีจุดเทียนเอกณ มณฑลพิธีบวงสรวงส่วนช่วงเย็นประธานในพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย มัคคนายกไหว้พระสมาทานศีลการกล่าวสุมาขันธ์ห้าโกถาก โดยพระครูเมธากิจโกศลการกล่าวอาราธนาโดยพระราชวีรากรและพระครูวิจิตรวัฒนวิธานพิธีเจิมแป้งที่เทียนหุ่นรูปหล่อเจ้าพ่อพะวอและชนวนแท่งทองระฆังหล่อเจ้าพ่อพะวอมัคคนายกอาราธนาพระปริตร และพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เก้ารูปเจริญพระพุทธมนต์และในช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีเป็นพิธีเททองหล่อเจ้าพ่อพะวอองค์ประถมฤกษ์หนึ่งร้อยเก้าองค์การกล่าวอาราธนาจากนั้นประธานในพิธีประจำแท่นหล่อพิมพ์และคณะศรัทธาร่วมอธิษฐานจิตที่ได้สายศีลพร้อมกันพระสงฆ์ร่วมเจริญชัยมงคลคาถา ประธานสงฆ์ประพรมน้ำพระพุทธมนต์หุ่นหล่อเจ้าพ่อพะวอพร้อมโปรยข้าวตอกดอกไม้ ในพิธีร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จสิ้นพิธีการ